ฝางอะโป้อย่างเสมีทะเล
พ่อหิงนะกะก็ให้ป้าหิงไปพ่อเนี่ย
เฮ้ย เนี่ยกาไอเดียคิงไอ้เสม
ไป เฮ้ยชิคกี้
คิงจะปาไปไหนไอ้เสม
อ้าวถอดแว่นก่อนเดี๋ยวผมจะไม่ได้ยินถอดแว่น ก็ผมอู้กับลุงชัยว่าผมจะพาลุงชัยไปแอ่วทะเลแบบใจกาลุงชัยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยนัก เข้าใจไว้เว้ย ก็จะพาไปแอวทะเลยังบอกว่าดีเตื้อ แปลงแง่งใส่อยู่ เอาไปลุงชัยรับรอเลยถ้าเดี๋ยวถ้าถึงทะเลเดี๋ยวผมจะฮ้องลุงชัยคนเดียว ง่าย อันนี้มันเติกลุงชัยเอาไว้ที่ตักลุงชัยเลย
ก็คิงจะมาวางบนตักห้าโป้ใหญ่เสม
มันเติก
มันหนัก
มันลงเนี่ย
ก็คิงเอาไว้ตักคิงพุ่นไอ้เสม
เดี๋ยวผมจะไปบอก
งาบอกว่ามันหนัก
เดินทางเลยคนครับไป ลุยเลยครับ
เอาลงไว้ลุ่มนี่กา
ว้า ถึงจุดหมายแล้วลุงชัยตื่น
ฮะ
ตื่นละถึงแล้วครับถึงแล้วปาลุยกันเลยครับลุงชัย
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้วเอาปากกัดมาเลย มาเลยครับไอ ถึงแล้วถึงแล้ว สัญญาต้องเป็นสัญญากะครับเนี่ยฮะก็ฮะหาดทรายขาวหาหรือยัง
มีไหนทะเลยิง
ตังในวะกับป้า เข้าใจเว้ย คนไปเข้ากับลึกๆลักๆเดี๋ยวจะบัตันละเข้าใจ
มีไหนทะเลที่ไหนพิง
มันเนี่ยกา
ที่ไหน ที่โบฮะ มีกระส่งกันนะ
โอ้ลุงชัยบอกหูเรื่องอะทะเลเมืองฝางมาเดียวฝางมีทะเลแล้วครับ
ฝางอะโป้อย่างเสมีทะเล
พ่อหิงนะกะก็ให้ป้าหิงไปพ่อเนี่ยมามาลุงชัยตัวมาเปิ้นบอกขึ้นแล้วบัดเชื่อลุงชัยมาพ่อแม่นทะเลก็
โอ้
เนี่ยหันหรือยัง
แต่บ่เฮ้ยฝางมีทะเลบ่
เนี่ย
โอ้
กำนี้เชื่อหรือยังว่าฝางมีทะเล
เออ
บอกแล้วบัดเชื่อ
ยิงพ่ออะน้ำใสขนาดอะ
หน้ากาพอขึ้นด้วยแหม
เออ
มีคลื่นด้วยแหม
พ่อเราออนเล่นนักขนาดอะ โอ
โอ้
้
โอ้หันละหันละสาวปโทตโมสโหสวด
เออ นักขนาดป่ะ
สวดทรงองค์เอวเอาพอยังมาเทศ
ป่ะ เออ
อ๋อไปเข้า
เอาเข้าไปอยู่ไกลๆป่ะ
เออเออก็อย่าว่าเฮ้ยลุงชัยเป็นโรคจิตนะกะเอาเอาอีเอาอี
นั่นเนี่ย เออ
ผมมีวิธี
เนี่ยอะไร
ผมมีวิธีเลย
เนี่ยอะไร
สมองไอเดีย สุดยอดมาตัวผมมาเลยตัวผมมาเลย
ไป เฮ้ยเนี่ยกาไอเดียคิงไอ้แซม
โอ้ไปเสียงดังเดี๋ยวเปิ้นอย่าหูว่าเอาไปพ่อใจอย่างเอี้ยกาลุงชัยก็ ไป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 ขจใจขจใจ
ลงซาไหนก็ลงป่ะ
ไปอู้เสียงดัง
ก็เดียวสาวจะปิกแล้ว
ลุงชัยไปอู้เสียงพ่อใจอย่างอี้แล้วเปิ้นจะสงสัยต้องอู้เสียงน้อยๆลุงชัยก็อู้เสียงน้อยๆน้อยๆมันเป็นว่ายิงกับใจก็
ไปไปไป เออสะไหนก็ได้ป่ะ เออ เออ ให้กระใจ
ผมกลัวผมมา
กระใจกันนะ
คือผมมากล้าลงผมกลัวน้ำ
กระใจกระใจ กลัวมันนี่อย่างแน่มันไม่ได้ลึก
มันเลิกน้ำมันเลิก
มาลึก
โอ้เนี่ย
พอฮะ
มันลงน้องมันลงต้องกลัวน้ำน้ำมันเลิกน้ำมันเลิก
ตื้น นี่ มันต้องกลัว โมเอี้ย เนี่ย
โอ้ยเรา
โมเอี้ยเนี่ยเนี่ย
มาเอากลัวน้องกลัวน้ำ
กลัวมันนี่อย่าง
น้องกลัวกบกบ
กบปะป้อมึงอย่าง ละอ่อนเนี่ย
ผมมากล้าลงแต่แต่นะลุงชัยผมอู้ตามชื่อเด้อ ผมว่ายน้ำบาดจ้าง
เออ อันทีมาแข่งดำน้ำแฮบอก
เออดำน้ำนี่ผมดำได้ค่ะผมจ้างดำน้ำอ่ะ
ว่ายน้ำมาจ้าง แต่เสือกดำน้ำเก่ง
ครับ
หาใครโผล่สักกามา
ถ้าการลุงชัยการผมผมมาลงเด้อแต่ถ้าผมการลุงชัยผมลงเดี๋ยวผมจะดำ
เออ
ไปแต่ใครยุกูใครยุกู โอ้ยจ้าป่าลุงชัยก็ยุกูลงมาอีอย่างกูว่ากูว่ายน้ำบัดจ้าง
ก็มึงว่ามึงดำน้ำเก่งเนี่ย
กูดำเก่งอ่ะกูจะคุยดำเมื่อมึงพอเนี่ย เอาบันเทิงไป เฮ้ยชิคกี้พาย เป็นยังไงบ้างลูก เด็กๆเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมคะ
สนุกค่ะ สนุกมากๆเลย
โอ้โหบรรยากาศดีด้วยเลี้ยงตัวไปเลย
ไปเลย ไป
มาลุงชัยตามมาเลย เอายังมาเลยมาเลย
ไป
มาเลย
ก็ไปเลย
เฮ้ย ตีนี้ เฮ้ย สวนน้ำ ของกินมาหรือยังสั่งไว้โอ้มาแล้วครับของกิน
โอ้ปะ โอ้
หลังจากเล่นน้ำเสร็จนะครับตอนนี้ก็เริ่มต้องลงกันแล้วครับก็สั่งอาหารมาประมาณนี้นะครับ สำหรับตั้งสวนน้ำ อาชิตะนะครับเปิ้ลก็มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ของผมก็จะสั่งมาประมาณนี้เนาะมีอย่างพ่อลุงชัยบอก
อันนี้ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง
นี่ปลาเผา
ครับผมเยอะแยะนักขนาด
เยอะแยะครับ
ครับผมมาลุงชัยกินเลยท่านสามารถพาบุตรหลานนะครับหรือว่าครอบครัวมาแอลนะครับมานั่งกินข้าวกันได้ครับบรรยากาศดีขนาดครับป้าลุงชัยกินแล้วเอาเลือกกินอย่างเอาข้าวผัดเนาะ
ครับ เอาเลย
โอ้ยมาแหมมีแหมอันนี้อย่างครับต้มยำไหมอ่ะต้มยำอ่ะ โอ้ยใส่ยางโอ้ยเดี๋ยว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  ได้ก่อน
เอาพี่แอนตั้งนั้นเลย
กินสั่งอย่างล้ำเหลือบ่ามาติ๊กติ๊ก
ก็น่าว่า
อ๋อกลับมาฮะกลับมาฮะ กลับมาก่อนฟังกินเด้อ เออกลับมาฮะนะ ระวังเออนี่อย่างครับ
หมูย่างค่ะ
กลับมาฮะจะให้กินก่อนจะให้เปลี่ยนให้กำ
ให้กินฮะกำไม่อย่างไงเต็ม
กำรอฮะเดี๋ยวผมรอผมกินแล้วค่ะ
โอ้ แล้วคิงกินคนเดียวอ่ะ
โอ้น้ำลาดน้ำลาดเอา ครับผมสำหรับวันนี้ผมกับลุงชัยนะครับก็ได้มาเล่นน้ำที่สวนน้ำอาชิตะแลนด์
ครับ
ที่อำเภอฝางวันนี้ม่วนขนาดครับ
ม่วนครับ
สำหรับสวนน้ำนะครับเปิ้ลก็มีอาหารและเครื่องดื่ม ไว้บริการให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาแอลนะครับ
ครับ
อาหารมีนักขนาดเลย
นะครับ
ครับผม ท่านใดนะครับอยากจะพาบุตรหลานหรือว่าครอบครัวนะครับท่านสามารถเดินทางมาแอวได้ครับที่อำเภอฝางทะเลเมืองฝางครับ
มันก็คล้ายๆเหมือนทะเลเหมือนกันนะครับ
ครับผมเหมือนกันครับเพียงแค่มันบักเกมมาได้ครับ
ครับแม่น
นี่ครับดูตังหลังครับขึ้น
คลื่น
ยังซัดอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ครับแม่น
ครับผมครับผมอันนี้เป็นคลื่นจำลองนะครับและเอกละออนชอบขนาดครับดูด้านหลังครับละออนนักขนาดจะไปลืมนะครับมาแวะแอวกันนักๆนะครับผมที่สวนน้ำ อาชิตะแลนด์ อำเภอฝางครับ
ทะเลเมืองฝางนะครับ
ทะเลเมืองฝางคลิปนี้จากลากันไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ จืด
ปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว